สวัสดีครับ่องสวัสีส

ใจความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเที่ยวข่าวแล้วทุก ไม่ีพอ่หนประเดใไม่พอใจสิคะจะให้รู้สึกยังไงล่ะ้ไปท